สวัสดีค่ะเด็กๆกิจกรรมซีรีส์วันนี้ของเรานะคะ แบบฝึกหัดพัฒนาทักษะการเขียนภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งค่ะ เด็กๆได้แล้วหยิบขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นเด็กๆใช้มือเปิดไปทีละหน้านะคะ เปิดไปเรื่อยๆค่ะ หน้านี้เราทำแล้วนะ เด็กๆจ๋าเด็กๆเปิดไปเรื่อยๆจนมาถึงหน้าที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ เด็กๆเจอหรือยังคะ มีเลขสามกับเลขหนึ่งแล้วเอานิ้วชี้ค่ะ ฝึกคัดชื่อประเทศสมาชิกอาเซียน สิบ ประเทศตามรอยประ แล้วระบายสีภาพให้สวยงาม เด็กๆหยิบดินสอขึ้นมาเลยค่ะ ชี้ไปที่เลขหนึ่ง บรูไนดารุสลาม เด็กๆหยิบดินสอมาลากตามจุดประเลยค่ะ ตัวแรกตัว B R U ต่อไปตัว N ให้เด็กๆลากเองนะคะ เมื่อเด็กๆลากเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ สวัสดีค่ะ